เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนายกรัฐมนตรีกำชับกระทรวงศึกษาธิการดูแลการเรียนออนไลน์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มอบกระทรวง ดี อี เอส เตรียมช่วยเหลือด้านอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทั่วถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีซูเปอร์โพลเผยประชาชนอยากให้รัฐบาลจัดการปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ชี้ยังไม่จริงจังมากพอ จี้กระทรวงคมนาคมตรวจสอบรถควันดำที่ยังมีจำนวนมากตามท้องถนนรวมทั้งรถสาธารณะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเพชรกรุณพลเผยมีการจ่ายเงินซื้อเสียงแต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดขอชาวบ้านช่วยเป็นหูเป็นตาพร้อมเรียกร้องรัฐบาลแก้ปัญหาลอตเตอรี่แพงหลังผู้ค้าร้องเรียนระหว่างลงพื้นที่หาเสียง ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีฟิล์มรัฐภูมิรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยระบุขึ้นราคาก๊าซหุงต้มกระทบประชาชนจี้รัฐบาลเร่งแก้ของแพงค่าครองชีพพุ่งสวนทางเงินในกระเป๋า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup